สวัสดีครับ วันนี้พบกับนัด ชาแนลเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องน้ำชาเนาะ น้ำชาจอมกับน้ำหวาน น้ำหวานจอมดื้อครับ วันนี้ น้ำหวานทำอะไรวันนี้
วันนี้จะมากินบิงซู
เหรอแล้วชากินอะไรนะชากินอะไรลูก
บิงซู
น้ำชากินอะไรคะโอ้ยหมาพ่อทำไมล่ะเว้ยหมาพ่อทำไม <laughs> ชามันดื้อเลยชาดื้อเว้ยน้ำชาหมาพ่อดื้อเว้ย อะไรลูก โอ้ยเดี๋ยวมันชาผมก็ไม่มีลูก กินบิงซูกับพ่อใช่ไหมวันนี้ลูก <laughs> ชาดื้ออะไรลูกอะ นะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนโอ้เอามาดื้อบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนเอ้ย โอ้ยปีนพ่อทำไม ไอ พี่น้ำหวานเนี่ยจริงจริงจริง วันนี้เราจะมากินบิงซูนะครับ วันนี้กับน้องน้ำหวาน สองคนเนาะ
แต่น้องไม่คลอดน้องยังไม่ได้กินกับหนูอ่ะ
อะไร
ถ้าวันนั้นน้องไม่คลอดน้องลืมน้องไม่ได้กินบิงซูกับหนูเลย
น้องได้กินเปล่า
ไม่ได้กิน
น้องได้กินไหม
ได้กินด้วย เฮ้ยมานี่ เฮ้ย จะมากับหนู มาเร็วๆๆว่ะ หลุดแล้ว